ฮัลโหลสวัสดีทุกคนทุกท่านกันนะครับผมแล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม Dead by Daylight นะครับทุกคนเห็นสิ่งที่อยู่ในมือผมปะ โอเคครับผมทุกคนเห็นละโอเควันนี้เราจะมาเล่นอ่าประทัดกันนะฮะประทัดไฟจีนผมไม่รู้มันเป็นอะไรนะฮะระเบิดขนาดเล็กเรียงเป็นแถวพื้นด้วยกระดาษหนักระเบิด Google Translate โอเค ตอนนี้นะฮะตอนนี้เราจะมาเล่น David King อีกแล้วนะฮะหลังจากต่อจาก stream เลยนะฮะเออโอเคเกมนี้จะหลังจะหลังจาก stream เลยนะฮะโอเคนะโอ้ยห้องมันนานยังวะโอเคเดี๋ยวลองหาห้องก่อนแล้วนะกันนะครับโอ้ยแล้วนะกัน นะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้จะไม่พูดโอเคด้วยแล้วกันนะฮะ นะฮะโอ้ยอ่ะ มาเดี๋ยวมาเริ่มกันดีกว่านะครับผมโอเคนะ โอเคอีกแล้วพูดกี่ทีวะฮะเออมันจะพูดก็ไม่ได้นะครับผมมันติดไปแล้วนะฮะเออ นะครับผม นะฮะเออ เกือบไปแล้ว มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันดีกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไม่พูดคำว่าโอเคกันนะครับผมโอเคมัน กูพูดอีกแล้วมันเป็น challenge อย่างหนึ่งนะฮะผมจะไม่พูดคำว่าโอเค นะครับทุกคนจงจำไว้ผมจะไม่พูดคำว่าโอเคในเกมนี้นะฮะ โอ้ย คำเล็กจะพูดเลยใช่ไหมมาครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มในด่านอะไรกันเนี่ยมาดูดีกว่าอืมที่จริงก็ไม่อยากที่จริงก็อยากพูดคำว่าโอเคนะมันแบบอยากพูดคำว่าโอเคจะจะขาดใช่ไหมทุกคนแบบ เฮ้ยทำไมต้องมาทำ challenge นี้วะอันนี้คือไม่ได้ให้ทุกคนแบบเออเขาเรียกว่าอะไรวะไม่ได้แบบบังคับทุกคนนะฮะ แต่ผมจะไม่พูดโอเคในเกมนี้นะฮะมาเดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องนี้ดีกว่าเพื่อความเร็วแสงโอเคไป โอ้ พูดไปหนึ่งทีแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะไม่พูดเอ่อสักประมาณห้าคำแล้วกันนะฮะเราเราไม่ได้พูดเราพูดไปหนึ่งคำแล้วนะ โอเคนะ อันนี้ไม่นับนะฮะเมื่อกี้โอเคไม่นับนะเฮ้ยเราเจอ The Plague นะฮะโอ้ยเกมนี้ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเลย <gasps> มันมาแล้วมันมาแล้ว ทำไมต้องผมอ่ะ เฮ้ยอย่านะอย่าขอร้องขอร้องเฮ้ยแล้วมันมัน อืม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 เหม็นเลยเหม็นเลย อืมตายยากตายยากเดี๋ยวเรามาล้างเครื่องตัวนี้ก่อนแล้วกันล้างเครื่องเห็นแล้วล้างชำระบาปเออมันก็เหมือนกันเปล่าวะค่อนข้างที่จะยากนะผมผมอดคำว่าโอเคหลายครั้งมากนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรารอปั่นเครื่องนี้เสร็จก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปช่วยเจนนะครับผมแบบไอ้คำว่าไอ้คำคำคำนั้นอะผมแบบไอ้ตอนที่อยู่ในเกมเนี่ย มันจะไม่ค่อยพูดเลยทุกคนเฮ้ย เฮ้ย มันไม่เห็นผม แค่ท่องคำนี้แล้วขึ้นใจแล้วไม่ต้อง โอ้ โอ้มันไล่ผมแล้วไปละ จังหวะนี้จะไปทั้งคนจะไปทั้งแขแล้วกัน เฮ้ยมันไล่คนอื่นไปแล้วว่ะเฮ้ยไอตัวนี้มันเล่นเป็นนะถ้าเจอก็เล่นยากเหมือนกันนะตรงนี้มีเครื่องปั่นเครื่องหนึ่งนะฮะเพื่อนเราปั่นใช่เปล่า เพื่อน ดึงแล้วหน่อยสิ ขอร้องละ ดึงแล้วหน่อยเราจะเพื่อน ไม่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  ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า เฮ้ยเครื่องนี้มันมันกระทืบไปแล้วว่ะเสียดายนะปั่นต่อ เฮ้ยเฮ้ยไม่นะไม่นะ ไม่นะไม่นะไม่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 อย่า ขอร้อง ฮ่าฮ่าเนียนโว้ยเนียนโว้ย ไอ้จัง วิ่งฮะสี่คูณร้อยก็ต้องใส่แล้วครับผมจังหวะนี้นะฮะสี่คูณร้อยต้องใส่แล้วนะฮะไม่ใส่ไม่รอดหรอกนะครับผมทุกคนไปแล้วครับผมจังหวะนี้ ลมไม้สเต็ปซ้ายขวาไปหนึ่งทีช่วยสอนหน่อยดีจานได้ครับผมได้เลยจังไปครับจังหวะนี้โอเคไปมันไปแล้วมันหนีเราไปแล้วนะฮะเราจะยังไม่ทิ้งประทัดนะฮะเราจะเจ้ามาสเตอร์ต่อไปอ้าวเฟสสองแล้วเพื่อนเรียบร้อยนะฮะมีโอกาสรอดไม่สูงเท่าไหร่ แต่ก็ใช้ได้เฮ้ย เครื่องมีไหนวะ อ๋อแล้วเจนเป็นไรอ่ะ <laughs> เหมือนผมเลย เจนเป็นไรนี่อ้าวปลดล็อกความสำเร็จ วิศวกร เจนเป็นไรอ่ะเอาเครื่องนี้ให้เสร็จสิเจน อ้าวออกไปแล้วเดี่ยงนี่เลยเรียบร้อยมีเพื่อนหลุดหนึ่งคนหุยโอเค อ้าวไปล้มตรงนู้นด้วย The Plague นี่ค่อนข้างเล่นกับมันยากนิดหนึ่งนะครับต้องระวังไอไอไอแท่นน้ำนั้นฮะเราอย่าโดนอ้วกมันเยอะนะครับผมมันจะอันตรายมากนะฮะเกมนี้ค่อนข้างยากยากนิดหนึ่งนะฮะไม่สิยากเลยแหละเฮ้ยมันมาละโอเคมันน่าจะไล่ผมแล้วครับเฮ้ยโอเคมันไล่ผมละ โอเคไล่ผมละผม มันดักซ้ายขวาเหรอเดี๋ยววิ่งสวนทางไม่ใช่ดักมันมาหาเราเลยนะฮะโอเคมันไปทางนู้นละ โอเคโอเคโอเคมันไปทางนู้นละโอเคเดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้ต่อนะฮะถามว่ายากไหมนะฮะเกมนี้โอ้โหบอกเลยตรงๆนะครับว่ายากมากนะฮะจะเล่นนี้อือหือเพื่อนโดนนี้ไม่ชำระแล้วก็ล่วงแน่นอนปึกล่วงใช่ไหมเอ้ยโอเคติดฮิวไม่ได้โอเคลืมไปลืมไปขอโทษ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  มันจะติดฮิวไม่ได้สักระยะหนึ่งนะถ้าติดเชื้ออย่างนี้นะครับ ผมจะปั่นจนเสร็จเลยนะฮะอ้าว double gen เหรอโอเคเดี๋ยว เอาเครื่องนี้ให้เสร็จนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเปิดประตูไม่ใช่สิเดี๋ยวเราไปเล่นกับเพื่อนเพื่อนเราเล่นด้วยซีอย่างนี้นะฮะ โอเคตอนนี้เราฮิวเสร็จหมดละ เอ่อ ไม่มีวี่แววของฆาตกรนะฮะก็ถือว่าใช้ได้อยู่เฮ้ยตรงนู้น ผมเจอละ นู้นนะฮะอ้วกตรงนู้นเลย อย่าขึ้นบนจุดสุดยอดดิเพื่อนเดี๋ยวมันก็เห็นหมด โอ้ไม่ขึ้นอย่างนั้นน่ะ เรียบร้อยล่วงมีประทัดยังไม่ได้ใช้เลยเฮ้ยเมื่อกี้ถ้ามันเพื่อนมันล่วงไปผมน่าจะจุดประทัดนะเสียดายนะฮะเสียดายอันหนึ่งเลย แต่ก็ไม่เป็นไรฮะถือว่าใช้ได้อยู่ รักกันนะฮะผม รักกันนะครับผม จางวะนี่ลงไม้เป็ดมั่วไปเซลไปเลยอ่าเราวิ่งฉีกขวาไปเลยครับผมให้เพื่อนช่วยกันไปก่อนไป ช่วยกันไปไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงผมเล่นได้ผมเล่นได้นะ อ้าวงงดิ step ซ้ายขวาอย่างเงี้ยมีไม่ยากนะฮะมีมีไม่ยาก มีไม่มากนะฮะมีไม่มาก ไม่ยากไม่มากนะครับไม่ไม่ยากไม่มาก อ้าวไม่ยากไม่มากอะดีไม่ยากไม่มากอะดีบอกเลยว่าเจออย่างนี้ก็ล่องเป็นเหมือนกันนะล่องเป็นเหมือนกันนะ บอกเลยว่าล่องเป็นเหมือนกันนะ เฮ้ย ไม้เล่นหมดแมปแล้วใช่ไหมเนี่ยไม่มีให้เล่นนะจังหวะนี้ก็เล่นยากเหมือนกันนะ อุ๊เอาล่วงเลยทีเดียวล่วงทีเดียวเลยเฮ้ย ตรงนี้มันเอาไว้เฮ้ย เพื่อนช่วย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 สิทีเดียวล่วงเลยนะฮะโอ้ท่านผู้ชมนี้ โอ้ยเพื่อนแหลกเพื่อนแหลกมากบอกเลยว่าแหลกมากๆเพื่อนดึงดิ ดึงดึงซีดึงซีอย่าเพิ่งแหลกตอนนี้เอ้าแหลกคู่เลยขอโทษละกันนะฮะแต่ผมน่ะ มันอันดับหนึ่ง number one number two number three number five number six นะฮะ เล่นกับผมนี่ยากนิดนึงนะผมทุกคน เอ้าเอ้า ไม่โดนนะดิ เฮ้ย เออก็โดนไปแล้วครับน้องๆเอ้าเฮ้ย ทำไมทำอย่างนี้อ่ะโอ้โหอุตส่าห์เจี๊ยกให้โชว์โชว์ให้ดูเจี๊ยกโชว์ให้ดู เล่นนี้ก็ไม่ได้เรื่องนะ ไม่ได้การไม่ได้งานละเออ ก็จังหวะนี้ขึ้นสู่ยอดเสาไป เฟสสองไปเลยพร้อมๆกันเลย ไป spacebar ฮะขอให้รอดแค่นั้นแหละนะครับขอเชียร์แล้วกันไม่รอดไม่เป็นไรนะฮะเพื่อนมาช่วยเลยมาดึงมาดึงเดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเดี๋ยว Dead Hard ให้ โอเคมันมาแล้วฮะ โอเคมันไล่ผมต่อ ถือว่าดีมาจัดมาเลย จัดมาเลยเอ้ยอย่าเล่นอย่าเล่นลายเดียวกันอย่าเล่นลายเดียวกัน เดี๋ยวลงคู่ไม่เอาเพื่อนไม่เอาอย่าเล่นลายเดียวกันสิอย่าเล่นลายเดียวกันสิเดี๋ยวลงคู่นะไม่เอานะโอเค โอเคชำระล่างบาปหนึ่ง ชำระล่างมาหนึ่งนะฮะ โอเคนะฮะอุ้ย เฮ้ย เจอยังงี้ อุ้ยลงหลุมไปหนึ่งดอกครับ เกือบไม่รอดเลยครับน้องๆอืม โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอีกเกมแล้วกันนะอุ้ยห้าหมื่นโอ้โหจุกเดเจี๊ยกเที่ยงคืนนะฮะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันอีกเกมฮะจีจีไป เอาละครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ในด่านโกดังคร่ำครวญนะฮะอ๋อผมขอบอกก่อนนะฮะเมื่อกี้นะฮะผม ผมแพ้ challenge ไปตั้งนานแล้วนะครับผมเออเออตอนนั้นผมพูดโอเคไปประมาณโอ้โหหลายรอบเลยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะฮะเอ้ยอันนี้เจอตัวอะไรวะ ไกลละไกลๆละ เฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย The Crown The Crown Crown ไม่ Crown ก็ดูเอาละกันนะฮะ ว่าวไปอีกหนึ่ง ว่าวไปสองไหมจะว่าวสองไหมหรือเปล่านะฮะตอนนี้ผมจะเล่นแบบธรรมดาปกตินะฮะไม่มี challenge เลยละ เออเฮ้อโดนไปอีกหนึ่งดอกนะผมจึกหนึ่งก็อือก็อืมนั่นแหละประมาณนั้นแหละนะฮะ เบลอครับผมภาพมันเบลอเหมือนเธอไม่ชัดเจน โอเคนะฮะ นะเราต่อไปนะฮะต่อไปเราจะเป็นอะไรนะฮะต่อไปเราก็จะตายไงครับผม วิ่งมาที่มันมีเครื่องแต่ไม่รู้ว่าเธอจะสนใจเราไหมไปแล้วครับผมเจ้านี้แสสวนกระแสแสกระสวนไปนะฮะตอนนี้เราน่าจะเหลือรอดเพียงครั้งสุดท้าย สวนกระแสแสกระสวนสวนกระแสแสกระสวนไม่ล่าสวนไม่สวนบอกตรง วี ไอ พี ด้วยเอ้ย ขึ้นยอดเสาเลย ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าทุกคนเอ่อตอนนี้ผมเนี่ยขี้เกียจโอเคไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อคือตอนนี้ผมเนี่ยอยากรู้นะฮะอยากรู้มากว่าเมื่อไหร่เพื่อนจะมาช่วยกูนี่ไม่ใช่นะเอ้ยมันไม่ใช่หลายรอบอย่างวะเอ้ยโอเคเอ่อขอบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ YouTube เราเนี่ย YouTube เราเนี่ยนะคนติดตามน้อยมากคนดูน้อยมาก ผมก็ไม่รู้ว่าไปทำ ว่าทำไมนะฮะ ก็ ประมาณนั้นแหละนะครับคนดูน้อยมากนะฮะก็พยายามก็จะลงคลิปอยู่บ่อยๆนะครับผมก็หา challenge ที่มันดีๆนะฮะทำแล้วน่าจะได้มี คุณผู้ชมแบบยิ้มไงเออประมาณยิ้มอ่ะเออตอนนี้หากำลังหาตัวตนที่แท้จริงของผมอยู่นะครับตัวตนที่ทำให้คุณแบบเฮ้ยยิ้มตลอดเวลาอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม เอ่อก็ตอนนี้ผมกะว่าจะเปิดเพจนะฮะผมอาจจะไปไลฟ์สดในเพจนะฮะอาจจะไปไลฟ์สดในเพจซึ่งก็นั่นแหละครับมันยากนะครับผมกว่าจะตั้งค่าอะไรเสร็จเสร็จสับเรียบร้อยอีกนะฮะเออตอนนี้ก็ อ่ะเล่นเกมไปก่อนละกันนะฮะไม่รู้จะพูดอะไรไปอ่ะก็อีตายยากไปหนึ่งดอกครับผมตอนนี้จะตายตายไม่รู้นะครับแต่น่าจะตายตาหลับนะครับผมจังหวะนี้เออตอนนี้ผมต้องฉี่แล้วนะครับผมไม่งั้นเล่นยากนะครับผมนะ แม่งเพื่อนก็เล่นข้างหน้าเราเลยไม่แคร์ไม่สนไม่เกียงเลยนอนอนอโอเคผม มาที่ที่คาดว่ามันไม่น่าจะมานะครับผมโอเคเจอประตูทางนี้เปิดกล่องขอร้องแล้วนะขอ เฮ้ย อย่ามาทางนี้ดิเพื่อน step back ว่ะ ไอคนนี้มันเป็นเว้ย โอเคเราใช้ประทัดไปแล้ว อุ้ยอุ้ยเงียบเหมือนกันนะบอกเลยเจออย่างนี้นะฮะเมื่อกี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับผมโอเคตอนนี้เราทำภารกิจสำเร็จละต่อหน้าต่อตานะฮะตอนนี้เราช่วยเพื่อนได้แล้วนะครับผม ก็ถือว่าภารกิจเราสำเร็จเสร็จสิ้นนะฮะคนละเฟสแต่ผมสองเฟสเลยนะฮะไม่รู้ทำไมนะฮะหัวใจเธอช่างร้อนร้อนเอ้ยร้อนร้อนไปไปไปผมว่าผมน่าจะรอดนะฮะ จังหวะนี้นะครับกด skill check ไปไม่แม่นนะครับผมไม่เป็นไรนะฮะ เรายังไหว โอเคเมกโทมัสโดนไปแล้วครับผมโอ้ยแม่นแม่นไปแม่นแม่นไปน่าจะห้อง วี ไอ พี เหมือนกันนะโอเคยังไม่แขวนเนี่ยห้อง V นะไม่เป็นไร กะจะล้มไม้นะครับผมทับมัน มันมาด้วยความร้อนสะใจดุเดือด ไปแล้วผมวิ่งฉีกไปนะฮะฉีกขวาฉีกซ้ายก็มาเหอะนะผมมันไล่ผมนะฮะจังหวะนี้มันปาขวดยา มา ยาอะไรไม่รู้นะฮะแต่รู้ๆคือยาผิดนะครับผมโอเคจังหวะนี้ผมไม่รู้จะรอดหรือไม่นะครับทุกคนคอยเชียร์ <gasps> คอยเชียร์ โอ้ เดี้ยงถือว่าคลิปมันค่อนข้างที่จะยาวนะละเอาเป็นจบคลิปตอนที่ตายเลยกันโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะแล้วก็ ที่อย่าลืมคืออย่าลืมกดติดตามนะครับผมมาดูทำไมก็ไม่กดติดตามนะครับโอเคนะครับสำหรับนี้ก็บ๊ายบายครับผมจังหวะนี้ ไม่รอดแล้วนะครับผมบ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับผมไม่รู้จะเป็นคลิปอะไรนะแต่คลิปหน้ามีแน่นอนครับผม Dead by Daylight อาจจะเป็นฆาตกรหรือเปล่าสำหรับใครที่ขอฆาตกรมานะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมบ๊ายบายทุกคนไซโยนาระเจอกันคลิปหน้าครับผมแล้วฝันดีนะครับ